สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราคลิปนี้เป็นคลิปที่ 12 ในเรื่องของการประกวดพระนะครับ จัดโดยมูลนิธิพลังบุญนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพระเนี่ยเราจะแยกตามเนื้อตามพิมพ์นะครับ ทั้งหมดเลยใครที่ดูคลิปก็จะได้เห็นรายละเอียด ซึ่งพระองค์ที่เราจะดูต่อไปนี้นะครับ เนื้อจะเป็นลักษณะเนื้อเหลืองนะครับ และเป็นพระกลุ่มพิมพ์สุโขทัยนะครับ ใบหน้าก็จะกลมไปถึงวงรีและเกศทะลุซุ้ม เป็นพระที่มีมวลสารเยอะมากนะครับ องค์นี้เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อเนี่ย หลายคนก็เรียกว่าเนื้อแกงน้ำมันตังอิ้วนะครับ ใช้มากๆก็จะฉ่ำนะครับ หรือเป็นกลุ่มที่ดินสอเหลืองนะครับ ที่เคยเรียกกันนะครับ พระก็เป็นพระพิมพ์สุโขทัยเป็นลักษณะแบบซุ้มกว้าง นะครับ เป็นแบบซุ้มกว้าง แล้วก็เกศเนี่ยทะลุซุ้มนะครับ องค์พระอกผายเห็นไหมครับ มีแข้งสันเนี่ยคือคุณสมบัติพิมพ์ ใหญ่สุโขทัยนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็ต้องมีนะครับชายจีวรนะครับ ฐานเขียงด้านตรงนี้จะสอบตรง ตรงนี้ก็จะเฉียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองชมรายละเอียดของพระนะครับ เห็นไหมครับ เกศนะครับทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็ ใบหน้านะครับออกไปทางผลมะตูมด้วยนะครับ อกผายนะครับพระสุโขทัย แข้งสันนะครับ ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ เป็นข้อเท้าซ้ายอยู่เหนือเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นชายจีวรนะครับ ฐานเขียงแน่นอนครับ หลักการคือจะต้องมีลักษณะของ ร่องรางน้ำตื้นๆนะครับ แล้วก็ขอบด้านนี้ก็จะสอบตรงนะครับ ด้านนี้เฉียงเล็กน้อย ด้านข้างเป็นธรรมชาติมากครับ มีมวลสารอยู่เยอะเลย หยกหินดินเขียวนี่ครบนะครับ แม้กระทั่งผงดินสอนะครับก็มีนะครับ องค์นี้พิเศษด้วยด้านหลังมีรอยนิ้วกดนะครับ เป็นรอยนิ้วกดบริเวณนี้นะครับ เนื้อก็เป็นลักษณะมีความหนึก นุ่มนะอย่างเงี้ยนะครับหนึกนุ่มนะครับ ผิวเหลืองมันจะมีหนึกแกร่งแล้วก็ผิวที่ออกเหลืองๆนี้ครับกับหนึกนุ่มครับ อันนี้เราเห็นการหดตัวที่ชัดเจนครับ เดี๋ยวดูกล้องกำลังสูงครับ ในพระพิมพ์นี้นะครับ นอกจากมีน้ำว่านแล้วก็มีผงเกสรด้วย นะครับ แล้วก็องค์เนี้ยผิวนะครับ เรียกว่ามีครบเลยนี่แร่เหล็กนะครับ ผงดินสอนะครับผงวิเศษทั้ง5แร่เหล็กดำแล้วเนื้อผ้านะครับ มีทั้งลักษณะของข้าวกล้วยอยู่นะครับ แล้วก็มีการหดตัวนุ่ม ทั้งผงเกสรด้วยน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้มีลักษณะผลึกมันเงานะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความสวยหลายคนมีพระลักษณะนี้อยู่เยอะนะครับนี่ก็คือกลุ่มที่มาจากแคลไซต์นะครับ ซึ่งหนึกนุ่มเนี่ยเนื้อแบบนี้ นะครับถ้าใสกว่านี้ก็จะเหมือนขนมเข่งหรือเป็นเนื้อเทียนชัยครับแล้วองค์นี้เนี่ยถือว่า เรียกว่า ครบเลยนะครับหยกหินดินเขียวนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร รัตนชาติที่เป็นหินต่างๆนะครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ และเนื้อเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกครับ ออกไปทางกลุ่มที่เป็นหนึกนุ่ม แล้วก็หนักไปทางพวกข้าวกล้วยด้วยนะครับ ก็ใกล้เคียงกับกลุ่มที่เป็นเนื้อเทียนชัยเดี๋ยวจะลองดูนะครับ คือเวลาจัดพระเนี่ยเราจัดกลุ่มเดียวกัน แล้วคุณสมบัติฝั่งนี้นะสอบตรงเลยนะครับ ฐานเขียง อันนี้ เฉียงนะครับเชิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้น่าจะเป็น ทองดอกบวบอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่าคุณสมบัติ องค์ประกอบครบนะครับแต่ว่าความสวยงามเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เราเชิญอนุรักษ์ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นผงดินสอที่มีอยู่เยอะนะครับ พระเนื้อนะครับหนึกนุ่มแน่น <laughs> นี่นะครับหนึกนุ่มแน่นไม่ใช่หนึกนุ่มฟูนะครับ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีความสวยงามครับ นะครับพระลักษณะนี้นะครับหลายท่านมีครับเยอะนะครับที่เอามาตรวจเนี่ยบางท่านก็บอกเนื้อเรียกว่า แก่น้ำมันตังอิ้วบ้างนะครับฉ่ำซึ่งถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะครับจะหนึกและจะนุ่มเลยแต่จะเป็นลักษณะนุ่มที่แน่นนะครับถ้านุ่มฟูเนี่ยผิวจะมีผงเกสรมากกว่านี้นะครับก็สำหรับท่านที่ชมชอบนะครับ กดไลค์นะครับให้กับคลิปยอดวิวที่เยอะนะครับแล้วก็มีลิงก์โหวตอยู่ด้านล่างเป็นคำอธิบายของคลิปให้ท่านเลื่อนดูนะครับแล้วก็ กดเข้ามาโหวต นี่จะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดในการเข้าไปสู่รอบตัดสินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ